ข้าวต้มมัดนะครับสามารถเรียกชื่อว่าข้าวต้มผัดก็ได้นะครับสามารถใส่ไส้ได้มากมายวันนี้ผมเลือกที่จะใส่ถั่วดำแล้วก็กล้วยน้ำว้าครับต้องบอกว่านอกจากอร่อยแล้วยังรับประทานได้อิ่มท้องด้วยครับ สำหรับถั่วดำและข้าวเหนียวนะครับเราจะต้องล้างน้ำและแช่น้ำครับถั่วดำแช่น้ำข้ามคืนสำหรับข้าวเหนียวแช่น้ำสามชั่วโมงก็พอละครับ ในการต้มถั่วดำให้สุกนะครับเราจะใส่ลงในหม้อแล้วก็ใส่น้ำให้ท่วมนะครับนำไปตั้งไฟครับพอเดือดแล้วเราก็ลดไฟลงเล็กน้อยต้มถั่วดำให้สุกแล้วก็นุ่มดีใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นก็ตักออกจากน้ำร้อนล้างผ่านน้ำเย็นแล้วก็สะเด็ดน้ำพักไว้ครับ เมื่อเราแช่ข้าวเหนียวได้ที่แล้วนะครับเราก็สามารถเริ่มทำได้เลยครับเริ่มต้นจากใส่กะทิและก็ใบเตยลงในกระทะทองเหลืองนะครับพอกะทิเริ่มเดือดเราก็ใส่ข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้ลงไปครับผัดเบาๆนะครับให้กะทิของเราเนี่ยซึมเข้าไปในตัวเม็ดข้าวพอข้าวเหนียวเริ่มสุกเราก็ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่เกลือลงไปครับผัดต่อครับจนส่วนประกอบของเรามีลักษณะคล้ายข้าวต้มหนืดๆครับหลังจากนั้นเราก็ถ่ายออกมาใส่ถาดเพื่อให้เขาเย็นลงเล็กน้อยครับ ในการห่อข้าวต้มมัดนะครับเราจะใช้ใบตองกล้วยน้ำว้าเนี่ยสองใบมาประกบกันนะครับใบหนึ่งจะใหญ่กว่าอีกใบหนึ่งนะครับใบใหญ่ขนาดหกคูณแปดนิ้วใบเล็กขนาดประมาณห้าคูณเจ็ดนิ้วนะครับเวลาที่เราจะใช้เนี่ยนะครับเราควรจะนำมาตากแดดก่อนใช้เพื่อให้ใบตองมีลักษณะที่นุ่มแล้วก็ใช้งานง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่มีเวลาเราสามารถเอาใบตองเนี่ยครับมารนไฟก็ได้ครับเวลาที่เรานำมารนไฟนะครับใบตองเราก็จะมีลักษณะที่เงาขึ้นเกิดจากน้ำมันที่อยู่ในใบตองเนี่ยครับจะออกมาด้านนอกครับ วางใบตองใบใหญ่นะครับโดยหันทะแยงเล็กน้อยให้ด้านในหันขึ้นด้านบนครับหลังจากนั้นเราก็วางใบตองใบเล็กให้ด้านในหันลงประกบกันโดยให้ด้านยาวของใบตองใบเล็กขนานกับตัวเราครับจัดเรียงถั่วดำลงประมาณ ห้าถึงหก เม็ดตามด้วยข้าวเหนียวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งหั่นกล้วยตามลงไปครึ่งผลนะครับหลังจากนั้นก็ตามด้วยข้าวเหนียวและถั่วดำอีกครั้งหนึ่งรวบใบตองเข้าหากันม้วนพับประมาณสามทบพับปลายทั้งสองฝั่งลงด้านที่มีรอยพับทำซ้ำจนหมดครับ ในการทำข้าวต้มมัดนะครับเรานิยมใช้กล้วยน้ำว้าเนื่องจากว่ายิ่งนึ่งยิ่งนานเนี่ยนะครับยิ่งหวานแถมยังมีสีสวยสีชมพูอ่อนด้วยครับ นำข้าวต้มมัดนะครับสองมัดเนี่ยประกบเข้าหากันหลังจากนั้นก็ใช้ตอกที่เราแช่น้ำให้พอนุ่มดีแล้วนะครับรัดให้พอแน่นไม่ต้องแน่นมากเกินไปนะครับเพราะว่าเวลาที่เราไปนึ่งเนี่ยข้าวจะพองตัวเดี๋ยวเขาจะแตกครับหลังจากที่รัดเสร็จแล้วก็ตัดแต่งส่วนที่เกินออกให้สวยงามนะครับแล้วก็นำไปนึ่งในรังถึงใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีครับ ก่อนแกะนะครับให้เราพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องก่อนนะครับสำหรับข้าวต้มมัดนะครับต้องบอกว่านอกจากอร่อยแล้วเนี่ยยังนิยมถวายพระในช่วงเทศกาลตักบาตรเทโวแล้วก็ออกพรรษาด้วยครับ